El Gran Maja. El Gran Maja.
เป็นสัตว์ทะเลที่ถูกสมมุติขึ้นมา น่าจะได้รับแรงบันดาลใจจากบลอบตัวมันนั้นใหญ่มากๆเมื่อเทียบกับสัตว์ทะเลประเภทอื่น El Gran Maja ตัว
El Gran Maja.
มีลำตัวที่ยาวมากๆมีฟันที่แหลมคมมีดวงตาสีขาวขนาดเล็ก6ดวงตาและมีปากที่ใหญ่มากๆเจ้าสัตว์ทะเลระดับมหึมาตัวนี้มีความยาวมากถึง 6,785 เมตรเรียกได้ว่าเกือบจะเป็น2เท่าของเจ้าตัว Bloop เลย
ว้าว2เท่าเลยเหรอไม่จริงไอ้ขี้โม่เรื่องแต่งสำหรับใครคนไหนไม่เคยเห็นนะครับว่าเจ้า Bloop นั้นหน้าตาเป็นยังไงนี่ก็คือสภาพหน้าตาของเขารูปร่างหน้าตาเขาจะคล้ายๆกับวาฬผสมฉลามแต่ปากนั้นใหญ่มากนี่มีเสียงด้วยนะเดี๋ยวเปิดให้ฟัง เปิดแค่นี้พอเดี๋ยวกูฝันร้ายแค่ตัว Bloop ก็น่ากลัวจะตายห่าอยู่แล้วนี่คุณผู้ชมนี่คือ
El Gran Maja.
ตัวที่ใหญ่กว่า Bloop มากถึง2เท่า เฮ้ยอันนั้นเรือดำน้ำเหรอ โอ้โห กระจ้อยเลยอะ ตัวโคตรใหญ่นี่หางมันใช่ปะ มันจะแดกไหมอะ โอ้โห แค่ใช้หางปัด <laughs> ถึงกับระเบิดเลย นี่มันฝันร้ายชัดๆขอขอบคุณช่อง ISO Digital ด้วยที่สร้างวิดีโอนี้ขึ้นมาและทำให้ผมไม่อยากไปเที่ยวทะเลอีกเลยตลอดชั่วชีวิตนี้นี่จึงเป็นที่มาของคลิปนี้คุณผู้ชมในวันนี้เราจะไปออกตามล่า SCP El Gran Maja
El Gran Maja.
ชื่อมึงนี่เนาะอ่านยากชิบหายถามว่าทำเพื่ออะไรเพื่อที่เรานั้นจะได้ชนะใจตัวเองถ้าเกิดคุณกลัวสิ่งไหนคุณก็ต้องก้าวข้ามสิ่งนั้นไปให้ได้ก้าวข้ามความกลัวเนี่ยเห็นไหม เห็นป่ะนี่คือ El Gran Maja อ้าวโอ้โห โว้ โอเคครับคุณผู้ชมกูหายกลัวละป่ะเราไปเที่ยวทะเลต่อได้ความกลัวในใจฉันตอนนี้เหลือศูนย์แล้ว นี่นะเหรอราชาแห่งท้องทะเล หน้าตาแกมันปลาไหลญี่ปุ่นชัดๆให้ตายเถอะโอ้พระเจ้าช่วย นั่นมันเรือดำน้ำที่ซื้อจากจีน แม่เจ้าแบบนี้ต้องขอดูหน่อยโอ้สะดุ้งหมด หลังจากที่เล่นเกมนั้นปุ๊บความกลัวในใจของเราลดไปประมาณ 95% เดี๋ยวเรานั้นจะเล่นเกมนี้ต่อเลยคุณผู้ชมครับ El Gran Maja SCP Tycoon เกมนี้จะพาให้คุณสร้างฐานแล้วก็ต่อกรกับไอปลาไหลญี่ปุ่นโดยแท้จริงนั่นไงเจ้าปลาดิบอยู่นั่นโอ้โหมีคนออกไปล่าเต็มไปหมดเลยรอไม่ไหวแล้วที่จะเปลี่ยนแกเป็นซาชิมิถึงแม้ว่าในชีวิตจริงผมจะเป็นคนที่ไม่ชอบกินปลาแต่อย่างน้อยๆขอกินแกเป็นบุญปากหน่อยเริ่มกันเลย dropper จัดไป เนี่ยเครื่องผลิตเยี่ยว 2.0 ถอนเงินมาก่อนซื้อ street เอ๊ะนี่อะไรเนี่ย Exclusive Starter Pack Get over 50% with this bundle โอ้ Golden SMG เงิน 10,000 Extra Spin บวก 10 รอช้าอยู่ยายอ๋อว้าวทาสการตลาดมาแล้ว ผมบอกเลยว่าผมจะทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะฆ่า El Gran Maja สร้าง
El Gran Maja.
street ก่อนสร้างฟลอร์แล้วเราก็สร้าง collector นะครับคุณผู้ชมอันนี้เป็นที่เก็บเงิน แล้วที่สร้างเงินอยู่ตรงไหน dropper กูอยู่ตรงไหนนี่ dropper เราจำเป็นที่จะต้องสร้างเครื่องผลิตเยี่ยวเพิ่มขึ้นซื้อเรือได้ไหมวะเรือกูอยู่ตรงไหน starter boat โอ้ โอ้ มึงจะให้เอาเรือนี่ออกไปฆ่าราชาแห่งท้องทะเลเนี่ยนะ มันจะไหวไหมเนี่ยหยุดเดี๋ยวนี้ El Gran Maja กูมีปืนเทพโอ้โอ้โอ้ damage เยอะ damage เยอะไอ้กล่องนี่คืออะไร ไม่เห็นได้ของเลย ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าเจอกูทำ damage ทำ damage ทำ damage ผมว่าปืนมันยังไม่แรงพอว่ะ ใช่ปืนยังไม่แรงพอฝากเอาไว้ก่อนเถอะแล้วฉันจะกลับมาใหม่หมดกันนะครับความน่ากลัวที่ผมนั้นได้ดูคลิปจาก YouTube ตะกี้เล่นเกมนี้ปุ๊บความน่ากลัวไม่มีเหลืออยู่เลย <laughs> นี่ไงสุ่ม spin ขอให้ได้ Golden AK ไม่ได้ว่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่างน้อยๆได้เงินก็ยังดีนะครับผมจะได้เอามาทำทุนได้ spin เพิ่มเอามาทำหอกอะไร No Golden AK please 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 Golden AK No นิดเดียวเท่านั้น การสุ่มรอบสุดท้าย please Golden AK แต่ไม่เป็นไรผมไม่แคร์ผมรวยแล้วคุณผู้ชมคือไอ้เงินที่ผมได้จากการสุ่มล้อตะเกียผมได้มาเยอะมากเกือบ 200,000 ตรงไหนเป็นคลังอาวุธคุณผู้ชมอันนี้คือเครื่องปริ้นเงินนะครับเราต้องลงทุนกับพวกเครื่องปริ้นเงินก่อนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งตรงไหนเป็นเต็นท์อาวุธวะ ตรงนี้นายขายอาวุธหรือเปล่า
No.
Collector ไม่ใช่ นี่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 ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ SMG ไม่เอา shotgun เอาดีไหมวะ เอาติดตัวไว้นะครับ uncommon ปืนทอง ปืนพกทอง AK นี่ไง AK โอ้พระเจ้าระดับ rare ผมใช้เลยเอ้ย damage เยอะกว่าปืน Golden SMG กูไหมก็เยอะกว่านิดนึง กูมาแล้ว El Gran Maja เจอกูอัปเกรดเรือนะครับนี่จะเป็นเรือในเวอร์ชันอัปเกรดน่าจะพังยากกว่าเดิมนิดนึงเดี๋ยวเราจะไปลองปืนทุกปืนเลยนะครับปืน AK คราวนี้ เจอ โอ้โหโอ้โหแย่ละ damage ร้อยเฮ้ยหยุด stop stop oh my god แม่งเรือนี่คุมยากกูว่ากูกลับไปใช้เรือยางธรรมดาของกูดีกว่าเนี่ยผมเบรกไม่ได้ นี่คือความเร็วที่แท้จริง การควบคุมได้ที่แท้จริง มาแล้วปืน AK ปับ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 โอ้ damage รุนแรงรุนแรงรุนแรงแต่ว่ายิงช้าคุณผู้ชมครับยิงช้า แต่ถ้าเกิดเราค่อยๆยิงเขาแบบนี้ไปเรื่อยๆผมว่าเขาตาย เอ้ไอ้กระจอกเอ้ย ดูดิมันทำอะไรไม่ได้เลยเว้ยถ้าเกิดคุณไม่ได้ไปซ่าในโซนของมันนะครับผมว่ามันฆ่าคุณไม่ได้เอ้า เฮ้ย มึงไปไหนแล้ววะ แย่แล้วผมไปบูลลี่เขามากเกินเหรอแย่แล้วคุณผู้ชม ตะกี้ผมยิงเขา จนเขาดำน้ำหนีไปเลยอะทำแบบนี้ได้ยังไง ลองดำน้ำไปดูโอ้โหโอ้น้ำลึกน่ากลัวชะมัดปัญหาคือ กูจะหนีทันไหมนั่นแหละเรือก็ไม่ได้อยู่แบบใกล้ๆเราด้วยเฮ้ยมันไปไหนอะผมว่าผมน่าจะบูลลี่เขาหนักเกินไปนะครับเขาแม่งกด disconnected ออกจากเกมเลยเหลือจะเชื่อ ผมต้องออกแล้วเข้าเกมใหม่เพื่อไปเล่นอีกเซิร์ฟหนึ่ง <laughs> กูบอกเลยครั้งนี้ยังไงยังไงกูต้องฆ่ามึงให้ได้กูไม่ปล่อยให้มึงหนีไปอีกรอบนึงหรอก พูดเลยนะครับ แกไม่มีสิทธิ์ที่จะสู้พวกเราได้ ถึงแม้ว่าปืนกูจะไม่ได้ทันสมัยอะไรขนาดนั้นแต่บอกได้เลยว่าสามารถโค่นแกได้แต่ต้องใช้เวลานานนิดนึง How now โอ้โหตัวโคตรใหญ่โอ้ my โอ้ jeez ตัวใหญ่มากคุณผู้ชมโอ้ นี่ไงล่ะเจอปืนกลเบากูยิงคราวนี้หน้าแหกเลยคุณผู้ชมหน้าแหกเลยเอ้ยตาแดงก็ตาแดงแล้วโมโหโมโหโมโหเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วแกใกล้ตายแล้วเฮ้ย น่ากลัวเป็น ทำไมกูกลัวผีบล็อกเหลี่ยมอุ้ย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 อย่า แกน่ะเจ้าสัตว์ที่หายใจด้วยเหงือก ตายซะโอ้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 เยี่ยมโดนฆ่าเรียบร้อยคุณผู้ชมผมได้แบชแล้วฮ่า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  what a noob and loser กูจะเอามึงโอ๊ย พูดยังไม่ทันขาดคำกูจะเอาหัวมึงมาทำเป็นซูชิหัวมันแม่งกัดกูตายแน่แล้วตัวใหม่ก็ respawn มาแม่งเอ้ย สิ่งที่เจ็บปวดที่สุดนะครับคุณผู้ชมคือผมไม่สามารถที่จะปลดล็อกปืนที่มันดีไปได้มากกว่านี้ละผมต้อง rebirth หนึ่งครั้งเท่านั้นถือว่าผมเคลียร์เกม tycoon เกมนี้แล้วแล้วกันเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเรานั้นเล่นไปก็เท่านั้นเราไม่สามารถที่จะได้เงินที่มันมากกว่านี้แล้วไปซื้ออาวุธใหม่ได้แล้วถ้าเราซื้ออาวุธใหม่ไม่ได้แล้วเราจะเล่นไปเพื่ออะไรเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับเกมสุดท้าย El Gran Maja Testing Grounds Oh jeez กูได้เป็นEl Gran Maja แล้ว
Look at this dude.
ไอ้นี่กูกำลังเล่นเกมอะไรอยู่เนี่ยเกมจำลองสำหรับใครคนไหนที่อยากจะเป็นงูสิงในชีวิตจริงเหรอหรือว่ายังไงอ๋อ นี่มัน Bloop ปะทะกับEl Gran Majaนี่นะคุณผู้ชม ว้าวเดี๋ยวมึงเจอกูฝั่งEl Gran Majaเว้ยนี่2 รุม 1เดี๋ยวมึงเจอกูนี่มันเกมที่เหมาะสำหรับ online dating เลยนี่หว่า คุณผู้ชมครับ Look at this เกมที่เหมาะสำหรับ online dating เฮ้ยเธอมีฟันที่น่ารักมากใช้คอเกตฟันขาวเอ้ยรอก่อนกลับมาก่อน roleplay แบบการเจอเรือเหรอ ฉันจะทำลายเรือลำนี้ กูเล่นอะไรเนี่ยสุดท้ายนี้ผมหวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นเครื่องช่วยบรรเทาอาการกลัวทะเลคลิปนี้ได้สอนผมและน้องๆเด็กน้อยว่าในทะเลนั้นไม่มีอะไรน่ากลัวคุณผู้ชมอย่าไปกลัวมันนะครับราชาแห่งท้องทะเลอะไรไม่มีนี่มีแต่ตัวแบบนี้